ค่ะทุกคนเช้านี้เราจะมาอัปเดตแอปเป๋าตังกันอีกรอบนะคะ รถได้เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็กดอัปเดตแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตก็ไปอัปเดตใน Play Store นะคะ ก็เข้าแอปเป๋าตังเลยนะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ เสร็จแล้วก็กดขอรหัส OTP ตอนเข้ามาแล้วนะคะทุกคน 535816 นะคะ ก็ใส่เข้าไปค่ะ 535816 ก็จะเข้ามาหน้ายอมรับเงื่อนไขนะ ให้ติ๊กถูกตรงช่องนี้ สี่เหลี่ยมนี้นะ แล้วก็กดตกลง ทีนี้เขาก็จะให้เราตั้งค่ารหัส PIN นะคะ ก็คือรหัสผ่าน 6 หลักนั่นเองนะคะ ก็ตั้งไปค่ะ ตั้งรอบแรก อันนี้จะเป็นรอบที่ 2 แล้วนะ เขาบอกว่าให้ยืนยันอีกรอบ โอเค รอบ 2 เสร็จ ก็จะเข้ามาหน้า G Wallet นะคะ ก็ให้คลิก G Wallet เนาะ หน้าตา G Wallet จะเปลี่ยนไป ตอนนี้ยังไม่ขึ้นปุ่มเราชนะนะ ก็มีคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันเนาะ ให้กดเข้าที่คำว่าเข้าใช้งาน G Wallet ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตกลงยืนยันข้อตกลงข้อมูลเนาะ ยินยอมนะคะ เสร็จแล้วมาเลือกบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ แล้วก็เลือกถ่ายรูปบัตรนะคะ ตรงนี้ให้กดคำว่าอนุญาตนะ แล้วก็กดอนุญาตอีกรอบ ก็จะเข้ามาหน้าถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ พอถ่ายรูปบัตรเนี่ย เราต้องให้บัตรอยู่ในกรอบนี้นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตราครุฑนะคะ อยู่ในวงกลม แล้วก็รูปถ่ายเราเนาะ จากนั้นก็ให้กดถ่ายรูปตัวปุ่มนี้นะ ค่ะ ถ้าใครสแกนบัตรประชาชนไม่ติดนะ ให้เอายางลบมาถูแถบตัวนี้นะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมสีทองเนี่ย ถูถูถูลบลบนะคะ มันอาจจะสกปรกเนาะ แถบที่อยู่ใกล้ๆตาครุฑเนี่ย แล้วก็สแกนนะคะ หมายถึงถ่ายบัตรนะคะ ถ้ายังไม่ติดก็ถูถูอีกนะคะ แล้วก็ถ่ายนะคะ เมื่อเราถ่ายเสร็จมันจะเด้งมาหน้านี้นะ มันจะโชว์เลขบัตรประจำตัวประชาชนขึ้นอัตโนมัติ ถ้าไม่โชว์นะ ให้พิมพ์ลงไปนะคะ ในช่องว่าง แล้วก็ใส่ชื่อภาษาไทยไม่ต้องมีคำนำหน้านายนางเนาะ ใส่ชื่อเราไปเลย แล้วก็นามสกุลภาษาไทย รถขอเวลาแป๊บนะ พอใส่ทุกอย่างครบนะคะ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วก็ให้กดยืนยันค่ะ แถบสีน้ำเงินข้างล่างนะ ต่อไปเขาก็จะส่งหมายเลข OTP มาอีกรอบนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันเนาะ เราก็กดยืนยันนะคะ รับหมายเลข OTP นะ ก็รอนะคะ น่าจะเข้ามาแล้ว นี่ไงเข้ามาแล้ว 522382 นะ เราก็ใช้นิ้วนะคะ ชี้ลงไปในช่องว่าง แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านใส่เข้าไป ค่ะใส่เสร็จเนาะมันก็จะเข้ามาให้เราสแกนใบหน้าค่ะ ก็กดสแกนใบหน้าเรานะ เดี๋ยวรถขอเวลาสแกนใบหน้าตัวเองนะเอาอย่างนี้ก็ได้ โอ้โห ทุกคนตื่นใหม่นะคะ ผมจะฟูๆเนาะ ขอเวลานอกหน่อย ในขั้นตอนการสแกนใบหน้านะคะ ทุกคนมันจะขึ้นมาว่าให้เอาหน้าเข้าไปใกล้หน่อยชิดหน่อยนะคะ ให้อยู่ในกรอบเนี่ยก็ทำตามที่เขาบอกนะคะ มันจะมีแถบสีแดงตรงเนี้ยบอกเราเนาะ ตอนที่เราสแกนใบหน้าเรานะ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าสแกนใบหน้าสำเร็จ กรุณารอผลการตรวจสอบการยืนยันการแจ้งเตือนนะคะ ก็กดตกลง ก็คือเขาจะส่งข้อความแจ้งเตือนผ่าน เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็รอนะคะระหว่างรอเดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดู G Wallet นะ เขาก็บอกว่า ระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลคุณจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านมือถือหลังจากระบบ สอบข้อมูลสำเร็จนะ งั้นเราก็ต้องรอนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี